นับ10แล้วนะ นับ10ได้เลยไหม พอนับ10ได้เลยไหม ไม่ได้ทำไมอ่ะ ปังแม่นแบบนั้นอ่ะแล้วกันกันนั้น ไหนอยากให้ดีอยากกินให้ดีไป อยากกินให้ดีใส่ดี
ใช่แล้ว
ใส่แล้วแต่มันเป็นระเบียบหรือยังซ้อนหรือยัง
โอเค
ทอด อ้าว ถึงของป่าไปแล้วน้องน้ำกี่อัน กี่อันปล่อยซ้ำอันปล่อยเหลือกซ้ำอัน เหลือกเลย